ศิวะคือใคร ในความรู้ของราชโยคะที่สอนโดยภควานสิ่งสูงสุด ได้แนะนำตัวเองว่า ฉันคือบรมัตมา อาตมาสูงสุด และบรมบิดา บิดาสูงสุดของสัพพะอาตมา ฉันคือผู้นิราการไม่มีร่างกาย อาศัยอยู่ที่บรมธามะ บ้านสูงสุด หรือพรหมโลก แสงสีแดงทอง บ้านของอาตมา ในสภาพหลุดพ้นที่ได้รับการปลดปล่อยจากร่างกาย พรหมโลกอยู่เหนือสุขสมะโลก โลกที่ละเอียดอ่อน และโลกมนุษย์ที่ประกอบด้วยวัตถุธาตุทั้งห้า ฉันมีนามว่าศิวะ หมายถึงกัลยาณการี ผู้ยกระดับและให้คุณประโยชน์ หมายถึงจุด คืออาตมา จุดแสงที่มีชีวิต หมายถึงรูปเมล็ดของต้นไม้โลกมนุษย์ ฉันคือสัทธาศิวะ ผู้บริสุทธิ์เสมอที่ไม่ได้เข้ามาสู่วงจรการเวียนว่ายตายเกิด และได้รับการเรียกว่าสยมภู ผู้อวตารลงมาเอง ด้วยการใช้ร่างกายมนุษย์ เพื่อเล่นบทบาทหลักของการสถาปนาด้วยพรหมา บำรุงรักษาด้วยวิษณุ และทำลายล้างด้วยสังกร ที่ได้มีการจดจำในรูปตรีมูรติ ผู้คนได้ทำชโยติลึง ต่อมาเรียกกันว่าศิวลึง เป็นสัญลักษณ์ของฉัน ความแตกต่างระหว่างศิวะและสังกร ศิวะคือบรมบิดาบรมัตมาอาตมาสูงสุด สังกรคือเทวดา ศิวลึงอยู่ในคันคฤหรือคันคฤหะ หมายถึงห้องด้านในสุดของวัด รูปเคารพมหาเทพสังกรไม่ได้อยู่ในครันคฤ ศิวะคือผู้สร้าง สังกรคือสิ่งสร้าง ศิวะคือกัลยาณการี ผู้ยกระดับและให้คุณประโยชน์ สังกรผู้ทำให้โลกเก่าวินาศ ศิวะคือแสงผู้นิราการไม่มีร่างกาย สังกรคือผู้มีร่างกาย ศิวะได้รับการบูชาจากทั้งโลกในรูปศิวลึง สังกรได้รับการบูชาในภารตะ ศิวะอาศัยอยู่ในบรมธามะบ้านสูงสุด สังกรอาศัยอยู่ในสุขสมะโลก โลกที่ละเอียดอ่อน ศิวะคือโยเคศวน อิศวรผู้สอนโยคะ สังกรคือมหานโยคี ผู้มีโยคะกับศิวะ และตปัสวี ผู้ทำตบะ มีการกล่าวถึงศิวะว่าคารวะต่อศิวะ และสัตศิวะสุนทร ไม่ได้มีการกล่าวถึงสังกรว่าคารวะต่อสังกร และสัตสังกรสุนทร ทุกธรรมยอมรับศิวะคือผู้นิรการไม่มีร่างกาย สนาตนธรรมในภารตะเท่านั้นยอมรับสังกร นัยสำคัญของศิวราตรี ศิวราตรีหมายถึงศิวะได้อวตารลงมาในราตรี กลางคืน คือกาลิยุคเป็นเวลาที่โลกไม่บริสุทธิ์และตกต่ำถึงที่สุด หรือเรียกว่าศิวะชยันตี วันเกิดศิวะ ศิวะได้อวตารลงมาในร่างกายของประชาบิดาพรหมา เพื่อให้ความรู้ที่สัจจะแก่มวลมนุษย์ได้รับการปลดปล่อยจากกิเลสและสิ่งไม่ดีทั้งหมด ในหนทางภักดีได้กล่าวถึงโคนนทิว่าเป็นพาหนะของศิวะ ทั้งนี้ด้วยญาณที่สัจจะเปรียบกับน้ำแต่ละหยดลงบนศิวลึงทำให้อาตมาได้ตื่นจากความไม่รู้ พร้อมกับการถือพจน์ในรูปการให้คำมั่นสัญญาหรือถือศีลอดกิเลสเพื่อคงอยู่อย่างบริสุทธิ์ ดังนั้นศิวราตรีเป็นสิ่งที่บอกถึงการคงอยู่ของศิวะผู้นิรการไม่มีร่างกายและการอวตารลงมาในโลกนี้ด้วยการใช้ร่างกายมนุษย์ แล้วทำให้โลกเก่าที่ไม่บริสุทธิ์กลับมาบริสุทธิ์และกลายเป็นสวรรค์ เหตุนี้เองศิวะจึงไม่ได้สัพพวยาปีอยู่ทุกหนแห่งในเวลาเดียวกัน 12 ชโยติลึง ชโยติลึงหมายถึงสัญลักษณ์ของศิวะผู้เป็นแสงที่เปล่งรัศมีเป็นรูปอัณฑะไข่วงรี ชโยติลึงหลัก 12 แห่งในภารตะ มีนามที่แตกต่างกันไปตามคุณสมบัติและบทบาทของศิวะ คริสเนศวร ศิวะผู้ทำลายหญิงสาและการห้ำหั่นกัน มัลลิการชุนหรือรุเทรสวน ศิวะผู้ปลดปล่อยมนุษย์จากความทุกข์ประทม โองการเรศวร ศิวะผู้นิรการไม่มีร่างกาย นาเคศวร ศิวะผู้อยู่เหนือนาคหมายถึงงูในรูปกิเลสและปลดปล่อยมนุษย์จากกิเลส เกทาประนาคหรือภูเตศวร ศิวะผู้เป็นนายวัตถุธาตุทั้งห้า แพทยนาค ศิวะผู้ปลดปล่อยมนุษย์จากโรคภัยที่เกิดจากกิเลส ภีมสังกร ศิวะผู้ทำลายความคิดอันชั่วร้าย มหากาเรศวร ศิวะผู้ปลดปล่อยมนุษย์จากอุ้งมือของความตาย วิศวนาถ ศิวะผู้เป็นนายทั้งโลก โสมนาถ ศิวะผู้ประทานโสมหรืออมฤตในรูปยานให้แก่มนุษย์ บราเมศวร ศิวะผู้ได้รับการบูชาจากพราหมณ์ที่สูงส่งด้วยการทำตามสีมัด ตรยัมภเกศวร ศิวะผู้สร้างตรีมูรติ ได้แก่ พรหมา วิษณุ และสังกร ศิวลึงและสถานที่เกี่ยวข้องกับศิวลึงที่พบในประเทศไทย เอกมุขลึง พิพิธภัณฑ์ศาลแห่งชาติอู่ทอง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติร้อยเอ็ด โบราณสถานเขาคา นครศรีธรรมราช ลึงขาบรรพต สุวรรณลึงและศิวลึง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินครศรีธรรมราช ฐานพระสยม นครศรีธรรมราช ศิวลึง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรี พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี โอม สันติ